โอ้โห พ่อใหม่กินอะไรลูก
เกรฟ
กินเกรฟ โอ้โห ภาษาอังกฤษ เกรฟ เกรฟแปลว่าอะไรลูก
องุ่น
องุ่น ปาดปัดโธ่ ใครบอก ใครบอก แม่กินด้วยได้ไหม กินด้วยได้ไหมลูก
มันเผ็ด
มันเผ็ดเหรอ ไหนขอแม่สักลูกหนึ่งสิ แม่อยากกิน องุ่นไดมัสคัส มีการเลือกอีก <laughs> มาแม่ อ๋อ ขอบคุณค่ะ โอ้โห ดึงให้แม่อีก ขอบคุณค่ะ โอ้โห อร่อยมากเลยนะคะ ฝากน้องน้อมซื้อที่ทำงาน ไม่มีเม็ดค่ะ อื้อหือ เอาให้กี้กินด้วยเดี๋ยว เอาให้กี้กินหน่อย
กี้ขอหน่อย